สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นการ บอกข้อควรระวังหรือว่าพูดถึงข้อผิดพลาดที่พบบ่อยในเวลาตรวจการคำนวณของนักเรียนนะครับ ในวิชาแคลคูลัส อันนี้ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเอาให้นักเรียนดูก่อนสอบจะได้บอกตัวเองว่าอย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอ ในคลิปนี้ก็จะมีอยู่ 3 อันนะครับที่ มักจะพบเห็นบ่อยๆ ในการ ตรวจข้อสอบแล้วว่านักเรียนพลาดแบบนี้ ข้อสอบพวกนี้บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้นักเรียนพลาด แต่ว่าหรืออาจารย์บางคนอาจจะตั้งให้ตัวเลขมาดูงงและนักเรียนไปงงเองหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็สอนมานานแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ แบบไหนนักเรียนงงแบบไหนนักเรียนไม่งง แต่ก็พยายามจะรวบรวมตามที่ พบเห็นนะครับ ข้อแรกครับก็คือดูลิมิตของ f(x) เนี่ยครับ x เข้าใกล้ a ด้านซ้าย x เข้าใกล้ a ด้านขวากับ x เข้าใกล้ a เนี่ยก็คืออย่าเอาไปปนกับ x เข้าใกล้ลบ a นะครับหรือว่าลบ a ด้านซ้ายลบ a ด้านขวาเนี่ยอันนี้ x เข้าใกล้ a ไม่ว่าจะซ้ายขวาหรือ a เฉยๆเนี่ยนะครับก็เป็นชุดหนึ่งแล้วก็ x เข้าใกล้ลบ a ไม่ว่าจะเป็นลบ a ด้านซ้ายลบ a ด้านขวากับลบ a เนี่ยก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่เราต้องพิจารณานะครับอธิบายง่ายๆก่อนก็คือเช่นสมมุติ a เป็น 10เนี่ยเวลาบอกลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้10 ก็คือดูแค่ 10 ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับลบ 10 เลย แม้จะบอกว่า x เข้าใกล้10 ด้านซ้ายอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือหมายถึงมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เวลา 10 ด้านขวาก็คือหมายถึงมาทางขวาของ 10ทำนองเดียวกันครับลบ 10เนี่ยถ้าลบ 10 ด้านซ้ายก็อย่าไปสน 10นะครับลบ 10 ด้านซ้ายก็มาทางนี้ลบ 10 ด้านขวาก็มาทางนี้ลบ 10 ก็มองอาจจะมอง2ทางอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันที่2ครับก็คือการท่องสูตรแล้ว เผลอไปใช้คือท่องสูตรดื้อๆแล้วก็จำผิดหรือไม่ได้เข้าใจสูตร อันเนี้ยก็คืออย่างเช่นอันนี้ diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x อันนี้ถูกแน่นอน อันนี้ diff e กำลัง x แล้วเทียบ x เนี่ยก็เลยตอบ e กำลัง x แน่นอนว่าถ้า diff e กำลัง u เทียบ x เนี่ยนะครับก็จะท่องเป็นกฎลูกโซ่ diff e กำลัง u ก็จะเป็น e ยกกำลัง u นะครับคูณ du by dx คราวนี้อันนี้เหมือนกันนะครับ diff e กำลังสองอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันไม่ได้ x x นะครับถ้า diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x แต่ diff e กำลังสองเนี่ยเราต้องมองว่า e กำลังสองเป็น constant แล้วก็ตอบ0อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือส่วนที่นักเรียนเผลอบ่อยตรงที่ไปท่องสูตรดื้อๆ diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x พอ diff e กำลังสองก็ตอบ e กำลังสองอะไรเงี้ย ก็ซึ่งผิดนะครับ เราต้องมองว่า e กำลังสองเป็น constant แล้วก็เลยตอบ0ทำนองเดียวกันครับ diff sin ได้ cos แต่พอบอก diff sin 5อย่างนี้ก็ตอบ0ทันที เพราะ sin 5เป็น constant นะครับสูตรอย่างเช่นเนี่ย diff arc sec x เนี่ยครับเท่ากับ1ส่วน x square root x กำลัง2ลบ1เนี่ย เมื่อ x มากกว่า1นะมีเงื่อนไขอย่างนี้ คราวนี้พอ diff arc sec 1ก็ไม่ได้ต้องงงอะไรนะครับ เพราะว่าเรามองว่า arc sec 1มันก็เป็นแค่ constant diff constant ก็ตอบ0ทันทีนะครับ ไม่ได้ต้องงงว่า มันใช้สูตรอะไรยังไง คือมันคนละเรื่องกันนะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อ 2 จบแล้ว เดี๋ยวข้อ 1 จะมีตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 3 ครับ เป็นอีกอันนึงที่นักเรียนคำนวณพลาดบ่อยๆนะครับ เพราะว่า ลืม absolute นั่นเองก็คือ square root x กำลัง2เนี่ยอย่าไปตอบ x เฉยๆ square root ของ x กำลัง2ตอบ absolute x นะครับ แล้วค่อยไปดูอีกทีว่าจะตอบ x หรือตอบลบ x ก็คือดูเครื่องหมายของ x ก่อน ถ้า x มากกว่าเท่ากับ0เนี่ย absolute x ตอบ x นะครับ ถ้า x น้อยกว่า0ก็ absolute x ตอบลบ x อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าเป็นรากที่ 3 อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ต้องใส่ absolute นะครับ รากที่3ของ x กำลัง3ก็ออกมาเป็น x เฉยๆพอรากที่ 4 ของ x กำลัง4เนี่ย พวกรากคู่อะครับ อย่าไปตอบ x เฉยต้องตอบ absolute x นะครับ แล้วค่อยมาดูว่าพอ absolute x เนี่ยเราจะตอบเป็น x หรือลบ x โดยการพิจารณาเครื่องหมายว่าเป็นบวกหรือลบนั่นเองนะครับ อีกเขียนอีกแบบก็คือก็อย่าไปเผลอเนี่ย x กำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2เนี่ยอย่าไปคูณกันดื้อๆแล้วก็ตอบ x เฉยๆนะครับ เพราะว่าไอ้ยกกำลัง1ส่วน2ก็คือถอดรากที่ 2 นั่นแหละ ดังนั้นตรงนี้ก็คือตอบ absolute x แบบตรงนี้นะครับ นี่คือข้อ 3 เดี๋ยวมาดูตัวอย่างโจทย์ในข้อ 1 ข้อ 3 แล้วกันนะครับ ข้อ 2 คงไม่ต้องตัวอย่างโจทย์เนาะแค่บอกว่า อย่าเผลอแค่นั้นเองนะครับ ท่องสูตรแล้วไม่รู้ความหมายเนี่ยก็จะได้คำตอบที่ผิดนะครับ มาดูตัวอย่างของข้อ 1 ข้อ 3 กันครับ เช่น สมมุติผมวาดรูปอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้สมมุติเป็นฟังก์ชัน f แล้วก็มีกราฟวาดมาอย่างนี้ แล้วเขาก็ถามถึงว่า f ลบ2เท่าไหร่ f 2เท่าไหร่ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x ค่อยๆ2ด้านซ้าย 2 ด้านขวา ลบ2ด้านซ้าย ลบ2ด้านขวา เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยคำตอบผมเขียนไว้ตรงนี้แล้วนะครับ อย่างเช่น f 2เนี่ยก็คือดูที่ 2 ตรงเนี้ย f 2เท่าไหร่ก็จิ้มขึ้นไปครับปุ๊บตรงนี้เนี่ย ก็ตอบ 3 แล้วกันเนาะเนี่ยก็ f 2เท่ากับ3นี้เลยนะสเกลผมอาจจะไม่ได้วาดตรงเป๊ะสวยนะ แต่ว่าก็เนี่ย ประมาณเนี้ยนะตรงนี้นะ f 2ก็เลยตอบ 3 พอมาดูลิมิต f(x) เมื่อ x ไป2ด้านซ้ายเนี่ยพอ 2 ด้านซ้ายอย่าเอาไปปนกับลบ2นะครับไม่เกี่ยว 2 ด้านซ้ายหรือ 2 ด้านขวาหรือ2เนี่ยก็คือก็จ้องที่ 2 ตรงนี้แหละ แค่บอกทิศทางว่าจะมาทางซ้ายหรือทางขวา ลิมิตของ f(x) เมื่อ x ไป2ด้านซ้ายก็มาทางนี้ครับ แล้วมันก็วิ่งมาอย่างนี้เนาะกราฟ ดังนั้นก็คือ ค่าฟังก์ชันเข้าใกล้ 2 นั่นเองก็เลยตอบ 2 พอ 2 ทางขวาก็วิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วกราฟก็วิ่งไปอย่างนี้นะครับ มาจากทางขวา ดังนั้นค่าฟังก์ชันเข้าใกล้ 4 นะครับ ก็เลยตอบ 4 คราวนี้ถ้าพูดถึงลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ย คือทางซ้ายทางขวามันไม่เท่ากันนะครับ อันนึงตอบ 2 อันนึงตอบ 4 เนี่ย เราก็จะตอบว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2เนี่ย does not exist นะครับ ส่วนภาษาไทยถ้าแปลตรงๆก็คือไม่มีลิมิต หรือที่อีกแบบก็พูดว่าลิมิตไม่มีค่า ส่วนภาษาแบบเก่าหน่อยก็เรียกว่าลิมิตหาค่าไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้2พอพูดถึงลบ2ก็คืออย่าไปสนใจ 2 เลยครับ ก็คือมองแค่ลบ2ดังนั้นลิมิตของ f ลบ2ก่อนนะครับ f ลบ2นะครับปุ๊บตรงนี้มันมาผงนี้ก็คือหมายถึงลบ4ก็เลยตอบลบ4ส่วนลิมิต f(x) เมื่อ x ไป2ด้านลบ2นะครับลบ2ด้านซ้ายก็คือจ้องตรงนี้ แต่มาจากทางซ้ายครับ แล้วก็กราฟมันก็วิ่งมาอย่างนี้นะครับ ซึ่งค่าของฟังก์ชันก็ลู่เข้าสู่ 1 นั่นเองก็เลยตอบลิมิตเท่ากับ 1 พอลบ2ด้านขวาครับก็คือจ้องที่ลบ2นี่แหละแต่มาจากทางขวานะครับนั้นกราฟก็จะมาอย่างนี้นะครับ พอกราฟมาอย่างนี้ค่าฟังก์ชันลู่เข้าสู่ลบ3นะครับก็เลยตอบลบ3นั่นเองพอลิมิตซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับเราก็จะตอบว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ลบ2เนี่ย does not exist นะครับภาษาไทยก็ตามนี้เหมือนเดิม ก็จบข้อ1นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับสมมุติ f(x) ให้มาอย่างเงี้ยนะครับเวลา x มากกว่าลบ2ตอบแบบนี้พอ x อยู่ระหว่างลบ2กับ2ตอบแบบนี้ถ้า x น้อยกว่าเท่ากับลบ2ตอบแบบนี้เนี่ย ถ้าถาม f 2 f 2มันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในเงื่อนไขนี้2มากกว่าเท่ากับ2เนี่ยก็ใส่2เข้าไปตรงนี้ก็เลยตอบ5พอลบ2ครับก็ไปดูว่าลบ2อยู่ในเงื่อนไขไหนลบ2อยู่ตรงนี้นะครับลบ2น้อยกว่าเท่ากับลบ2ดังนั้นก็เอาลบ2ใส่ไปตรงนี้ก็เลยตอบลบ6นะครับ แล้วก็ต่อไปถ้า2ด้านขวาครับ2ด้านขวาเราก็ดู2ก่อน2อยู่ตรงนี้คราวนี้2ด้านขวาคือมากกว่า2นะครับ2 2อย่างนี้แล้ว2ด้านขวาวิ่งมาทางนี้ก็คือวิ่งมาแบบมากกว่า2นั้นก็เลยใช้สูตรนี้ก็เลยแทน2ในนี้ก็เลยตอบ5พอ2ด้านซ้ายครับก็คืออันนี้2แล้ว2ด้านซ้ายมาทางนี้ก็คือต้องเอาที่มันน้อยกว่า2ซึ่งน้อยกว่า2มันอยู่เงื่อนไขตรงนี้นะครับก็เลยเอา2แทนตรงนี้เลยตอบ10อย่างเงี้ยนะครับทำนองกันครับลบ2ลบ2มี2ที่นะครับแต่คราวนี้ถ้าลบ2ด้านซ้ายก็คือน้อยกว่าลบ2เราเอาเงื่อนไขตรงนี้มาใส่เอาลบ2ใส่ตรงนี้ก็เลยตอบลบ6พอลบ2ด้านขวานะครับลบ2ด้านขวามาจากมากกว่าลบ2ก็เลยมาใส่ตรงเงื่อนไขนี้ ใส่เข้าไปก็จะตอบ อ๋อเดี๋ยวผมลืม เนี่ยนะครับผมเขียนนะ บอกว่าอย่าเผลอผมเผลอเองนี่ตรงนี้ลบ10นะครับลืมไปผมก็คือ x เข้าใกล้ลบ2ก็คือผมใช้ สูตรนี้นะครับแทนลบ2เข้าไปก็เลยตอบลบ10นะครับอันนี้ลบแล้วนะโอเคลบ10ก็จบตัวอย่างที่2ครับต่อไปตัวอย่างสุดท้ายครับก็คือสมมุติโจทย์ให้หาลิมิตของ square root x กำลัง2บวก x บวก1หารด้วย 5x เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity เนี่ย อันนี้คือคำตอบนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดบางคนเผลอเนี่ยเขาก็จะทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าจะมีนักเรียนเผลอตรงไหนนะครับก็คือ เช่นดึง x กำลังสองออกมาเนี่ยสมมติเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับดังนั้นก็เหลือ1บวก1ส่วน x บวก1ส่วน x กำลังสองเนี่ยครับแล้วก็ถอดรูท 5x คราวนี้ถ้าเผลอเนี่ยกลายเป็นว่าไปถอด square root x กำลังสองแล้วเอา x ออกมาเลยๆเนี่ย มันก็จะผิดนะครับเดี๋ยวขอเขียนให้ดูก่อนนะครับ ก็จะออกมาเป็น x สมมติเผลอนะ 5x เนี่ยกลายเป็นว่าเอา x ตัด x แล้วก็เวลา x เป็น infinity ข้างในก็0 0 และ1เนี่ยก็เลยตอบ1ส่วน5แต่ว่าจริงๆมันผิดนะครับเพราะว่าที่ผมบอกไปว่าอันเนี้ยถอด square root x กำลังสองอย่าไปตอบ x เฉยๆตอบ absolute x ก่อนแล้วก็มาดูเครื่องหมายกันนะครับ ในข้อนี้เนี่ย x มันไปลบ infinity ก็คือ x เดี๋ยวมันจะเป็นลบดังนั้น absolute x ตอบลบ x นะครับ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับลบ x square root 1บวก1ส่วน x บวก1ส่วน x กำลัง2เนี่ยนะครับ แล้วก็คูณอยู่นะครับ แล้วก็ 5x ดังนั้นเวลาเราตัดเนี่ย ตัดปุ๊บมันเหลือลบ1แล้วก็ลบ1ส่วน5ดึงออกมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไอตัวข้างในเนี่ย ก็จะเหลือแค่นี้ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็พอแทน x พวกนี้ก็0 0เนี่ยเหลือ1 square root 1ก็ตอบ1ก็เลยตอบเป็นลบ1ส่วน5นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเผลอลืมมาใส่ x เฉยๆเนี่ยกลายเป็นตอบผิดคือตอบ1ส่วน5ก็จะได้คำตอบที่ผิดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ที่บอกไปจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้มีเนื้อหามากแค่เอาข้อผิดพลาดที่เห็นบ่อยๆ ในการตรวจข้อสอบเนี่ยเอามารวมในคลิปนี้นะครับ ก็ใช้ทบทวนก่อนสอบจะได้เตือนตัวเองว่าอย่าเผลอแบบนี้นะครับ ไม่งั้นก็จะทำผิดนะครับ โอเคครับสำหรับคนที่ไม่ได้กด Subscribe นะครับ ขอเชิญชวนให้กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคอนเทนต์ทางคณิตศาสตร์อันอื่นๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ